ไฟอ่อนๆดิอย่าไฟแดง
เดี๋ยว ขูด
อืม
เอาเอาชีสใส่ใหม่แล้วก็ลง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาแป้งนะข้างๆอ่ะ
เออนี่ไปใหม่เอาเอาไปใส่เตานี้
อย่าเอาติดนั่นนะ
อันแล้วตัดแล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอาเอาเข้าทีละชิ้น
โอ้โหนี่เหม็นไหมเลยว่ะ
ไม่ดี ลืมอะมัวแต่ถ่าย
ดำเบานะ
ดำอยู่
แก๊สมัน
ใช่เขาเอาแก๊สสองเขาใช้แก๊สเหมือนกัน
แก๊สมันขึ้น
ฮะ
แก๊สขึ้นไง
ใช่เขาใช้ทั้งแก๊สเออลืมหอมหัวใหญ่กูว่าแล้วลืมอะไร
นั่นแล้วมันไม่มีรสชาติอะไร เออ ใช่ ไม่มี
เอาเตรียมซื้อมาทั้งหมดแล้วเหรอ
พันมีเปล่าหอมหัวใหญ่อ่ะ
นี่หนูเดี๋ยวอันนั้นตัด สุกยังลูก
โอ้ยมันจะเกิน
อืมกรอบไหมล่ะ นั่น
มีหอมหัวใหญ่ไหม
เออตัดเลย
อืม
ไม่ใช่
อีก
เขามีหลักของเขาอยู่
ยายพันธุ์ ถามว่ามีหอมหัวใหญ่ไหม
นี่เออใช่ เนี่ยกรอบเนี่ย ก็คือใช้ได้เลยเออถ้า
กรอบแล้ว อัน
มี
กรอบเนี่ยใช้ได้เลย
นี้กรอบ โอ้ยลูกค้าเอ้ย เดี๋ยวก่อน
ยายพันธุ์ไม่มี
ร้อน
ที่บ้านมีเมื่อกี้ลืมเข้าไปหยิบไอ้นี้นั่นมา
เอากินไปก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากัน
เราลองแค่นี้ไปก่อน
อืมโอเคอ่ะ
วันนี้มันมีอะไรก็กินแค่นั้นนะ
พี่
เอา
แรงไปเปล่าแก๊ส
ลูกค้าวี
อะไร
ลูกค้าอันนี้กรอบจัด
กรอบ
เอาให้มันแตงไทยมันหน่อยดิ
ประหลัดบอก
เมื่อกี้
มีข้าง
กี่นาทีแหม่ม
อันนี้กรอบเกิน
สิบห้านาทีสิบห้านาทีไอ้สิบนาที
มาเด็
แต่ว่าไฟสองร้อยห้าสิบ
เออ ไฟสองร้อยห้าสิบ
มาฮัง
เอาแล้วว่าเล่นกระทะบ้านแล้ว
กรอบเลย ร้อนนะจ๊ะ
ร้อง
ก็บอกให้ดีๆแตงไทยมันน้อย
อันนี้กรอบไปหน่อย
อุ้ยตายห่าแล้วไม่
แรงเกินนะดิ
เปิดไฟแรงเกินไป
เอ้าไม่
แรงไปดิ
ใช่
แรงไป
เอาอ่อนๆดิ
เอาไปเล่นกับหมาอยู่นั่นแหละ
ยายพันธุ์
โอ้ยไม่ไปเลยหนึ่งอันลืม
มัวแต่ถ่ายชีต
โอ้ย มัวแต่ถ่ายคลิป มันไม่ได้หรอก มันต้องเป็นกระทะเทฟลอนจริงๆอ่ะ
ความร้อน
เสียดายหน้า
ดำเปื่อยไง
อืม เพราะว่าไฟมันแรง
ไม่ไฟอ่อนๆดิเอาไฟอ่อนๆดิ
โอ้โห